เอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของ Facebook นิดนึงแล้วกันนะคะ หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เราจะเห็นประเด็นเรื่องของ Facebook นะคะ ที่ผู้ใช้งานที่เป็น Active User เนี่ยมันลดลงนะคะ ก็ส่งผลทำให้หุ้นของ Facebook เนี่ยนะคะร่วงลงในช่วงที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่มีกระแสนะคะว่า
อืม
Facebook อยู่ในช่วงขาลงค่ะ เจอปัญหาหลายอย่างเลยตั้งแต่จำนวนผู้ใช้งานอิ่มตัวรวมถึงนโยบายการติดตามโฆษณาของ Apple เมื่อสัปดาห์ก่อนก็จะส่งผลทำให้ Facebook เนี่ยพอเราจ่ายโฆษณาไปมันก็ไม่ขึ้นฟีดมากนัก หรือว่ามันก็ลดการมองเห็นของผู้บริโภคลงไปนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีแรงกดดันทางกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในยุโรปด้วยค่ะ ซึ่งเป็นเหตุทำให้ Meta นะคะ หรือว่า Facebook เดิมเนี่ยต้องออกตัวเลยว่ากฎดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจเป็นอย่างมาก แล้วก็อาจจะถึงขั้นปิดให้บริการแพลตฟอร์ม Facebook และ Instagram ในยุโรปเลยค่ะ ที่มาที่ไปเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ เดี๋ยว Workpoint Today สรุปให้ฟังค่ะ เริ่มต้นเนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากศาลยุติธรรมยุโรปหรือว่า Court of Justice of the European Union ค่ะ ซึ่งได้ตัดสินว่า Privacy Shield ไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกต่อไป Privacy Shield คืออะไรก็คือความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาและคณะกรรมาธิการยุโรปในการร่วมมือการพัฒนา framework ที่จะออกแบบมาเพื่อรับประกันว่าข้อมูลของพลเมืองยุโรปจะได้รับการคุ้มครองอย่างเพียงพอ เนื่องจากว่าทั้งสองภูมิภาคมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการค้าระหว่างกันอยู่เสมอ ซึ่งจากคำตัดสินของศาลยุติธรรมยุโรปนะคะก็ชี้ว่า Privacy Shield เป็นกฎหมายของสหรัฐที่ให้สิทธิ์ทางการสหรัฐในการรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเกี่ยวกับเจ้าของข้อมูลในสหภาพยุโรปโดยไม่ได้มีมาตรการป้องกันข้อมูลที่ดีเพียงพอค่ะ เท่ากับว่า Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook แล้วก็ Instagram จะไม่สามารถนำเข้าข้อมูลของชาวยุโรปไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของสหรัฐได้ ซึ่งกฎนี้ก็ยังส่งผลกระทบต่อบริษัทอเมริกันในวงกว้างรวมถึง Microsoft Amazon แล้วก็ Google ซึ่ง Meta เนี่ยแถลงชี้แจงต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ เนื้อหาก็คือว่าถ้าเราไม่สามารถจะถ่ายโอนข้อมูลระหว่างประเทศและภูมิภาคที่เรากำลังดำเนินการอยู่ ก็จะส่งผลต่อความสามารถของเราในการให้บริการ รวมการกำหนดเป้าหมายการโฆษณา ซึ่งเราอาจจะไม่สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่สำคัญรวมทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ในยุโรป ส่วนด้านของ Nick Clegg นะคะ ประธานฝ่าย Global Affairs ของ Meta ก็ระบุเช่นเดียวกันค่ะว่ากฎดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับธุรกิจขนาดเล็กที่พึ่งพา Facebook และ Instagram ในการทำธุรกิจ ยังมีการชี้ด้วยนะคะว่าทางบริษัทเรียกร้องให้หน่วยงานกำกับดูแลใช้แนวทางที่เหมาะสมและปฏิบัติได้จริงเพื่อจะลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับธุรกิจขนาดเล็กค่ะ สำหรับทางฝั่งยุโรปล่าสุดเนี่ยก็ออกมาตอบโต้ถึงกรณีดังกล่าวแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยโรเบิร์ต ฮาเบก รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีค่ะที่บอกว่านับตั้งแต่บัญชีของ Facebook แล้วก็ Twitter ถูกแฮ็กไปเมื่อ 4 ปีก่อน ตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าสหภาพยุโรปมีตลาด ที่ใหญ่อยู่ภายในอยู่แล้วนะคะ คือพึ่งพาตลาดภายในและทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจมากเพียงพอ ถ้าเราร่วมมือกันเราไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวคำข่มขู่แบบนี้เลย ส่วนทางด้านของบรูโน่ เลอแมร์นะคะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของฝรั่งเศสที่ออกมาแถลงข่าวร่วมกันระบุว่าผมยืนยันได้เลยว่าชีวิตเราดีได้โดยที่ไม่ต้องมี Facebook แล้วก็ยังพูดเสริมด้วยว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ควรจะรู้ให้ดีว่าสหภาพยุโรปจะรวมตัวกันเพื่อต่อต้านและยืนยันในอำนาจอธิปไตยของตนอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นการตอบโต้ที่ทำให้เห็นท่าทีของฝั่งยุโรปมากขึ้นนะคะ ต้องติดตามกันว่าเรื่องราวเนี่ยจะจบลงอย่างไรแล้วก็จะหาข้อตกลงกันได้ไหมนะคะ Meta จะดึงบริการโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook แล้วก็ Instagram ออกจากยุโรปได้จริงหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยอันนี้สิ่งที่เราได้ยินไปเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในระดับ Head Head ที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่มี Facebook ชีวิตก็อาจจะดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยพลเมืองโดยทั่วไปของยุโรปเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติ Facebook ประกาศว่าจะไม่ให้บริการใน Southeast Asia แบบเรานี่ก็คงจะหลายคนมีปัญหาเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจที่ค้าขายออนไลน์อยู่ใน Facebook ใน Instagram ก็คงจะได้รับผลกระทบไปตามๆกัน หรือว่าแค่ชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่มี Facebook ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะ
อืมครับคุณผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวจาก workpoint Today <chuckles> ถ้าเกิดว่าไม่มี Facebook ไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะต้องไปดูทาง YouTube ช่องทางเดียว แต่ว่าก็อาจจะมีโซเชียลมีเดียอื่นๆนะ แต่ว่ารัฐบาลไทยเองก็พยายามจะเหมือนกับคิดว่า
อืม
เอ้ย เราพึ่งพาแพลตฟอร์มต่างชาติเกินไปไหม ทุกวันนี้ทุกแพลตฟอร์มที่เราใช้เนี่ยเป็นของต่างชาติหมดเลย ถ้าเกิดเรามีแพลตฟอร์มของไทยทำเองล่ะ
อืม
เหมือนที่จีนเขามีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เคยคุยเคยพูดถึงอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ก็คิดว่าคงจะไม่เกิดขึ้นที่ไทยเร็วๆนี้นะคะ สำหรับกรณี Facebook นะคะ
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint Today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee